วันนี้เราจะมาทำกับข้าวให้ออฟฟิศ the ska กิน
เป็นกังวลไหมพี่โอ่งพอพี่บี้ไม่กินผงชูรสนี่ฝีมือจะเหมือนเดิมไหม
ไม่มันอร่อยอยู่แล้วพ่อกูแอบใส่แล้วนะ
ที่ว่าอุ้ยเห็ดขึ้นหัวเลยนะเหงื่อมาแล้วนะ
ไม่ได้แค่เหงื่อพี่
โอ้ย เฮ้ยมาอร่อย
กูก็ยืนรอกินเนี่ยชิมอยู่นั่นน่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ the ska นะครับวันนี้เราจะมาทำกับข้าวให้ออฟฟิศ the ska กินซึ่งเป็นเมนูที่พี่บี้ชอบแล้วก็ the ska ชอบก็คือเมนูลาบเป็ด
เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับแล้วครับสวัสดีครับ
ไอ้ กรรมกร
หิวข้าวกันยังครับหิวข้าวกันยัง
หิวมากครับหิว
หิวค่ะ
ไม่กินเหรอไปอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำกับข้าวให้กินแต่ว่าผมขอลูกมือคนหนึ่งได้ปะใครใครชอบทำกับข้าวปะ
ครับ
อุ้ยต้องโซนนู้นเลยค่ะ
ใครอ่ะ
นี่เอาเอาเอาลูกน้องผมไปก็ได้เนี่ย
ใครคนไหน
น่าเสื้อขาว
เสื้อขาวคนนกสีมือเนี่ยเหรอ
ใช่พี่
นี่ลูกน้องคุณเหรอ
เลี้ยงมาอย่างดีอ่ะ
กูไม่หานะ
เฮ้ย
พี่โอ่งหันหน้าเข้ากล้องนะครับ
หันหน้าเข้ากล้องแล้วคุยกับเขาไงกูบอกไงถึงบอกว่าต้องเอาตากล้องมาสามคนจะได้แบบจับแหลมุมอ่ะยืมเดอะสกาสองตัวได้ไหม
ทำอะไร
อ้าววันนี้ใครจะเป็นลูกมือผม
เท่เท่ไปไหมเท่
เท่ไหม
เออ
ทำไม่เป็นนะ
อะไรนะ
ทำไม่เป็นนะ
เอาไปเป็นภาระได้ไหมพี่
แต่ผมช่วยได้
เป็นภาระ
เอาไปเป็นภาระ
ช่วยทำอะไรได้เคยทำเมนูลาบปะ
ก็ ไม่เคยพี่
ปอกหัวหอมได้ไหม
ไม่ได้
ทำข้าวคั่วเป็นไหม
ไม่เป็น
ไปเดี๋ยววอมึงนี่แหละ วันนี้เราได้ลูกมือแล้วเดี๋ยวเอาไอ้เท่ช่วยทำ
ได้
ปกติเท่ที่เขาจะเป็น เขาจะเป็น actor ใช่ไหม
เป็นตากล้องครับผมถ่าย
พี่โอ่งบอกพี่บี้หรือยังว่าวันนี้พี่โอ่งมาทำเมนูอะไร
เดี๋ยวพี่มาทำอะไรเนี่ย
ผมซื้อลาบเป็ดมาให้พี่กิน
อ๋อ
ผมว่าไม่ได้ทำผมเอาแค่พ็อปมาเอาของมาเหมือนมาทำแต่ว่าพอตัดเข้าไปรายการทีวีปุ๊บตัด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 ไอ้แกงใหม่
ซื้อ แฉกถุงฉีกถุงอ๋อฉีกถุงอ๋อ
ใช่ แล้วก็ insert ใส่จานที่เหลือทุกคนก็แค่กินกินมากินดิ
รู้หมดเลย
ไม่ไม่วันนี้ผมทำเองพี่
อ๋อ ต้องงี้
วันนั้นที่วันนั้นที่เรามาถ่ายรายการกันแล้วพี่บี้บอกว่าชอบกินลาบเป็ด
ใช่ผมชอบกินลาบเป็ด
ผมก็เลยเอ้า แล้วผมก็เก่งซะด้วยสิทำกับข้าวอ่ะ
โอ้ย ก็อวยตัวเองซะด้วยสิ
ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยววันนี้ทำลาบเป็ดให้กินแต่วันนี้ผมไม่ได้เอามาเป็นตัว
อ่า
ผมเอามาแค่ขา
โอเค
เดี๋ยวสับใส่กระดูกอะไรให้กิน
ทอดไม่ไม่อิ่ม
แต่วันนี้คุณเท่คุณช่วยผมนะ
ได้ครับผม
คุณว่างใช่ไหม
ว่างครับแต่ทำไม่เป็นนะ
อ่ะคุณทำงานให้เขาไงคุณถึงว่างวะ
ก็พี่บียังไม่ถ่าย
อ้าวแล้วคุณไม่พาเขาทำงานอ่ะพี่บี้
เออนั่นดิเออไม่พาเขาทำงานวะ
ไม่เราเป็นเรา
ไหนนี่ให้เกียรติชอบคุณอุตส่าห์มาเดี๋ยวขาดคนทำเนี่ยผมให้เขาให้ช่วยคุณ
เขาพูดว่าให้เกียรติช่องผมนะช่องเขาสิบสี่สิบห้าล้านนะช่องผมแสนเดียวนะดูดิเขากล้าพูดว่าให้เกียรตินะเว้ย
ช่องคุณเออให้เกียรติช่องคุณ
อ๋อ ขอบคุณครับพี่พี่
เอาอีกคนไหมหรือว่า
เอาได้พี่เอาใครเอาหัวในนี้
เสนอตัว
เด็กผี
ใช่อ่ะ
วันนี้ผมพาคุณทำลาบเป็ดคุณชอบเลย ลาบเป็ดคุณชอบเลยนะทำลาบเป็ดเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณทำลาบเป็ดไปเราไปทำกันเลยดีกว่า
ได้
อร่อยอร่อยนะ
แค่แกะแค่แกะถุงเมื่อกี้ไม่อยากแค่แกะถุง
แกะถุงไหมปกติแกะไหม
แกะถุงเหรอ
เออ ก็แก๊ปพี่บี้รอแป๊บเดียว
ได้ครับหิวนะหิวนะ
ผมสับแป๊บเดียวแค่นั้นแหละไปทุกคน
ทำอะไรอยู่พี่หลง
ซอยหอม
ซอยเก่งเลยพี่
ปกติซอยอย่างเดียวนะไม่ค่อยหอม หอมก็บางทีก็หอมก่อนค่อยซอย
ค่อยซอยแล้วซอยเสร็จก็ไม่หอมแล้ว
ทำอาหารแหละ
เออทำอาหาร
ไม่ตีตีนี่
เมื่อกี้ผมไม่เคยตีกันนะพี่
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงเลยผมยังไม่รู้ว่าไอ้โพไซดอนเนื้อตายไม่เป็นไงคุยกับเกมตลอดอะผ่านเนี่ยไอ้ข้างในแม่งเป็นไงวะ
จริงเหรอ
จริง
พี่พี่ไม่เคยพาไปเลย
ไม่เคย
เคยเขาไปคนเดียว
ใช่
อันนี้น้อยใจหรือว่าอะไร
ก็มีบ้าง
เอาเลยครับพี่ผมมีลูกน้องพี่ผมต้องพาลูกน้องไปด้วยเหรอ
ไปดิ
ใช่ไหม
อ้าวออฟฟิศเลวานดอฟสกี้นะครับ
ข้าวกินฟรีเดี๋ยวให้ครึ่งนึง
ที่นี่มีไหม
ไม่มี
โอ้ตาย ช่องสิบสี่สิบห้าล้านครับ
เอาแต่จริงนะจริงนะเพราะค่า Tinder Go ไอเฟรมพี่ผมจ่ายนะ
จริงเหรอเขาออกกันให้เราเหรอ
เขาออกให้แต่พี่ต้องให้เขาดูห้านาทีนะ
พี่เขาแค่ขอดูไม่ใช่ไม่ได้ไปยุ่มย่ามใช่ใช่
ไม่ได้ไปอ่ะตบมือแท็กกูเข้าอะไรไม่มี
ก็แค่แบบว่าเหมือนผู้ปกครองพาเรามาครั้งแรก
นั่งดู
นั่งดูได้ด้วยพี่
แบบว่ามีห้องแล้วเราก็ไปนั่งดูน้องใกล้ๆอย่างเงี้ยเลย
ใช่
จริงเนี่ย
จริงปะเนี่ยพี่
จริง เออผมปุ๊บ
เออแต่ผมไม่ได้ช่วยานกลุ่มงานงานกลุ่ม
ง งานกลุ่มมีมึงสองคนนี่กูแย่อ่ะช่วยกูเด็ดสารแหน่
อ่าโอเคถ้าเด็ดอะพอไปไปได้เฮ้ยผมอยากรู้ถ้าพี่ไปเที่ยวสามครั้งแรกพี่รู้สึกไงตื่นเต้นนะพี่
ไปแบบอาบน้ำไป
เออเอออะไรอย่างนั้นนะพี่
ตื่นเต้นนะครั้งแรกอะ
จริงเหรอ
ครั้งแรกตัวสั่นนะเว้ยเหมือนเข้าห้องผ่าตัดเลยอะ
ดูหนาวใช่ไหมแอร์หนาวใช่ไหม
ไม่ตื่นเต้นเว้ย
ตื่นเต้น
ไอ้เหี้ย อ่ะนี่สองคนบอกว่ายังไม่เคยไปเที่ยว
ไม่เคยจริงๆพี่
ผมครั้งแรกอ่ะเพื่อนพาไปไม่ตื่นเต้นนะเว้ยเป็นครั้งแรกที่แบบเราแก้ผ้าต่อคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่เพื่อนเราพ่อแม่เราอะไรเงี้ย
ใช่พี่ผมไม่กล้า
ไอ้เหี้ยเราแบบอายุยี่สิบกว่าแล้วเนี่ยเราต้องมาให้คนอื่นอาบน้ำให้อ่ะ มันจะรู้สึก
เออว่ะ
เออ
อาบเองได้ไหม
กูลืมคิดจุด
แบบว่ารวบขั้นตอนเลยอ่ะ
อ๋อคือเขาก็ยังอาบน้ำให้เราก่อนใช่ไหมพี่คือก็ยังทำเป็นหนึ่งขั้นตอนหนึ่งสองสาม
เขาเอาแม้กระทั่งแบบเปิดน้ำให้เราเลยอ่ะ
โอ้โหเกรงใจจัดอ่ะ
อันนี้คอนเทนต์ก๋วยเตี๋ยวไอ้คอนเทนต์ลาบเป็ด
ยังไม่พูดถึงลาบเป็ดเลย นี่คืออะไรพี่
กึ๋นตับ
กึ๋นตับ พี่โอ่ง
ชอบมาก
ผมชอบมากเลย
ผมชอบ
จริงป่ะ
จริงชอบพี่โอ่งอ่ะ
ใช่
อะไรอ่ะ
โอ่งดิ
เฮ้ยน้ำลายไม่เอา
โอ่งทำอะไรพี่
ตอนนี้ทำอะไรพี่โอ่ง
สับเป็ด
แล้วพี่เกมกับพี่เต้สับเป็ดเหรอพี่โอ่ง
ไม่ให้เท่กับเกมหั่นให้มันเล็กเลย
พี่ว่าคนดูเขาได้ยินพี่พูดปะ เอาพี่โอ่งให้พี่เปียวมาช่วยแล้วเหรอสรุป
สักพักก็เดี๋ยวออกมาทั้งออฟฟิศเพราะว่าทุกคนหิว ไม่วันนี้เออพี่เปียวบอกว่ามึงถ้ามึงทำคนเดียวมันไม่ได้เสร็จหรอกวันนี้
ทำอะไรพี่
เขาเรียกว่าเจียวหนังเป็ด
ใช่ใช่เหรอ
ก็พี่โอ่งบอก
เจียวไปทำอะไรพี่พี่รู้ปะ
ไม่รู้ครับเขาให้เจียวก็เจียวเอาไปทำอะไรพี่
ไม่ได้ใช้เจียวแล้วจะทิ้ง
เอาทิ้งเลยทำไม
ไม่เราจะเราจะเอาหนังมันมาใส่ในลาบเป็ดนี่แหละ
นี่แต่หอมอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่หอมนี่มันหนัง
ว้า
คิดดูเลยถ้าไม่มีเกมกับนี่ช่วยกับไอ้เติ้งกับไอ้ปอกหอมก็คือไม่ได้กินวันนี้ลาบเป็ด
วันนี้น่าจะเย็นนะพี่
แล้วเราไปรายการคนอื่นทำอาหารเขาเป็นไงพี่โอ่ง
โอ้ทีมงานสามสิบคนคนดำเนินรายการเดินเข้า cooking เสร็จเลย กูตั้งแต่เหนื่อยเดินตลาดเลยเนี่ย คือมันดีอย่างหนึ่งคือตอนถ้าเราใช้อกเป็ดสำเร็จแล้วเป็ดมันจะกลิ่นสาบมันจะไม่ค่อยเยอะเหมือนที่ใช้เป็ดเป็นตัว
พี่โอ่งอันนี้เราต้องคั่วไปถึงไหนอะพี่
จนมันหนังมันกรอบอะจนน้ำมันมันออกมาหมดอะ
มันเหมือนหนังไก่เพราะมันหอมมากเลยอะพี่โอ่ง
ใช่
เหมือนดิ
นี่มันยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
มันจะเหลือประมาณถ้วยเนี้ยหนังอะ
หรอ
จริงๆ
จริงเหรอพี่
มันจะเป็นน้ำมัน
ว้าว
ชิมเนื้อเป็นไงวะ เนื้อนุ่ม เหมือนเนื้อวัวเลยใช่ไหม
มันมีรสชาติเหรอ จับสิ
ไม่มีกลิ่นนะ
นั่นเลยพี่เออเหมือนเนื้อจริง
เอมลองชิม
ผมไม่เชื่อหรอก เฮ้ยไม่มีกลิ่นนะ
ยัง ใช่ไหม
เออ
วัวเลย
เออเนื้อวัวเนื้อวัวล้วน
ๆทีเนี้ย เท่กับเท่กับ
เกม
เกม
โอ้โหจำชื่อไม่ได้อยู่ตั้งนาน
หั่นมะนาวด้วยนะนี่มะนาวหั่นอย่างนี้นะซีกแรก
ครับ
ซีกสอง ซีกสาม
นี่
นี่เราอย่าหั่นอย่าหั่นครึ่งนะ หั่นหั่นให้มันโดนแบบอย่าให้มันโดนแกงถ้าโดนแกงเนี่ยมันจะบีบยาก
อ๋อ
หั่นให้มันเป็นอย่างเงี้ยทุกชิ้นเห็นปะ
พี่โอ่งตอนนี้เราทำอะไรอยู่พี่
เราจะปรุงเริ่มปรุง
เอารสชาติพี่โอ่งก่อนหนึ่งถ้วย
อ่ะ
ให้พี่เกมกับพี่เท่ชิม
นี่
โหอร่อยมากพี่โอ่ง
ยังอ่ะสมมติเราเราเหมือนเราทำขายตามร้านได้ว่าเขาจะใส่ประมาณนี้ นี่ใช่ไหม อ่ะหนึ่งน้ำปลาไปก่อน นี่นิดนึง น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่ว
ทิ้งไปทิ้งไป
อะไรอ่ะ อ่ะแล้วก็คน ทีนี้ก็ใส่ ต้นหอม มีสะระแหน่ผักแล้วก็บีบมะนาวครับนี่ บีบมะนาว
นี่ขายได้เลยอ่ะ
ใช่
มาชิม
ไงไม่ลง ไม่พูดด้วยเป็นไง
คิดอยู่คิดอยู่
อร่อยเกิ
ใส่พริกเยอะเผ็ด
น
เผ็ด
พอมันเผ็ดเลยป่ะ
เปรี้ยวไป
เปรี้ยวดี แล้วก็ถ้าเรา
หมูกรอบ
หลัง
ตกก๊อก
ใส่ไปด้วย ไหนขอจานหน่อย กูปิดเตายังวะ
ไม่รู้พี่ถ้ามันจะไหม้ก็รู้เอง
สะระแหน่ใบหนึ่ง โอ้ยเหี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้สัตว์ เสร็จแล้วลาบเป็ดเราหนึ่งจาน
ให้พี่แค่กับพี่เกมชิมต่อ
อาชิมหมดแต่ว่าพี่ผมว่าเผ็ด
เผ็ดนำ
เผ็ดจริง
เผ็ดตามเลย
มันไม่ได้เผ็ดเออผมอาจจะไม่ได้เผ็ดมากกินได้
แต่พอกินกับข้าวเหนียวมันจะ
ใช่ใช่พอดีอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยกิน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาลองข้าวเหนียวมาลอง
เฮ้ยได้อ่ะ
ใช่คือเชียดดีว่ะพี่
อร่อยที่สุดตั้งแต่ผมไม่เคยกินมา จริงปะอันนี้
อันนี้ไม่อวยอันนี้ไม่อวย
ผมเพิ่งกินครั้งแรกเลยนะ
พี่บี้เสร็จแล้วครับ
แล้วเขาชอบลาบเป็ดด้วย ผมนี่ชอบเลย
ใช่
จริงเหรอ
ทีเด็ดเลยลาบเป็ดมีมันมันไหม
พี่บี้กินเผ็ดได้ปะ
ใช่ครับต้องใส่ผงชูรสนะ
ใส่ปะ
ไม่ต้องใส่
โอเคพี่บี้ไม่กินหมูชูรสเหรอ
ไม่ให้กินครับ
อืม โอ้
เป็นกังวลไหมพี่โอ่งพอพี่บี้ไม่กินผงชูรสนี่ฝีมือจะเหมือนเดิมไหม
ไม่มันอร่อยอยู่แล้ว
นี่
พ่อกูแอบใส่แล้วนะ เดี๋ยวก็ใส่ผัก
โอ้
ว้าว
เรียกว่าแอบแซ่บ
แซ่บแอบแซ่บ
ได้กินได้กิน
แค่หน้าตา
ได้กินลาบเป็ดเหรอครับ
กินรักแร้ดิพุ่งขึ้นจมูกเลย
นี่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะพี่พี่เราเรามีโรยหน้าอีกมีช้อนอีกปะ
มือทำเสร็จแล้วเหรอ
นี่
อืม
หนังเป็ด เสร็จแล้วพี่พี่แค่นั้นเลยครับ
เฮ้ย โอ้โหลาบเป็ดนี่ครับ
เป็นเมนูโปรดของพี่บี้ถ้าอร่อยบอกอร่อยนะคะถ้าไม่อร่อยก็บอกอร่อย
โอเค ลองชิมนะครับนี่มีติดเอาหนังเป็ดมาด้วยทอด ชิมครับ อืม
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 นี่
ผมไม่เชื่อผมขอกินจานพี่ด้วยได้ปะ ไม่ใช่หรอกอันนี้อันนี้ก็หิว
อร่อย พี่ว่าอุ้ยเห็ดขึ้นหัวเลยนะ เฮ้ยอร่อย
ไม่หยุดเลย
เฮ้ยพี่สุดยอดว่ะเฮ้ยอร่อยจริง
ปกติพี่พี่กินเผ็ดขนาดนี้ปะ
ประมาณนี้ครับ
ไอเกมบอกว่าพี่กินเผ็ดแต่ เป็ดพี่พี่เผ็ดมากนะพริกนี่เผ็ดด้วยเมื่อกี้เราใส่ไปสามช้อน
พี่บี้เผ็ดไหมหรือว่าไม่เผ็ดเลย
ก็พอดีครับ
ผมเผ็ด
เนื้ออร่อย
พี่โอ่งบอกพี่บี้ยังว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาทำเมนูเด็ดของพี่โอ่ง
ใช่ผมจะมีเมนู signature ของตัวเองคือเกี๊ยวน้ำถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้กินอีก
เฮ้ยมาได้เลยพรุ่งนี้เลย กินมาบ่อยๆก็ได้นะประหยัดเงินดิ
อ๋อประหยัดเงินพี่บี้ใช่ไหม โอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ถ้ามีใครเขาอยากแบบคลุกเองอ่ะผมให้เขาคลุกเองด้วยน้องๆ
อืม
น่าจะเป็นพี่ก๊อฟนะ
เออเรียกเรียกเขามีช่องทำอาหารนี่เอาตะก๊อปตะก๊อปมา
ผมทำแล้วพี่
แม่คนปรุงคนปรุงเก่ง
เชฟเชฟ คุณปรุง ลาบเป็ดโชว์หน่อย
แล้วคุณไม่ปรุงอ่ะ
อ่ะผมทำไปแล้ว
ทำไงวะ
ก็ผสมผสมหยิบเข้าไป
อันนี้น้ำปลาข้าวคั่วพริกป่นผงชูรส
เราไม่ต้องเปิดไฟแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ต้องก็ได้อ่ะแล้วคุณจะกินเท่าไหร่คุณตักเอาเลย
อ๋อโอเคกินเป็นรสตัวเอง
เออลอง
แค่นั้นแหละ
อยากลองว่ารสตัวเองเป็นยังไงพริกเผ็ดมาก
พริกเผ็ดมากเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยทำยำต้องรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มครบข้าวคั่วข้าวคั่ว
เฮ้ยเราตำๆหน่อยสิ
เครื่องใส่เครื่องเยอะๆมันจะได้หอม
ผงชูรสไหม
อ่ะนิดนึงผงนัว
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงอันนิดนึง
มะนาวมะนาวมะนาวความอร่อยอยู่ตรงหม้อนี่แหละ อุ้ย
พี่กินเผ็ดปะ
ไม่ใส่เห็ด
ไปแล้ว
เฮ้ยใครกิน เอา
เอา ได้ยินแม่แววเหมือนจะใช่ที่ผมปรุงนี่ผมก็ไม่ได้ชิมอะไรเลยนะมั่วเลยนะใส่ตามใจชอบแต่ลองดูมันประมาณนี้
สมกับร้านเพลินพุงที่อยู่ในสยามนะ
ไม่ใช่
อร่อย
อ่า
อ่าเราชิมฝีมือแม่ครัวด้วยไหม
อ่า
ไอเปียวมา
พี่เปียวหนึ่งหม้อหม้อมันจะเผ็ดไปเรื่อยนะ
ใช่
เหงื่อมานะ
ไม่ได้แค่เหงื่อพี่
ขี้มูก โอ่งไปโอ่งไปจ้างเขาคั่วพี่พี่บี้ไม่ไม่ใช่พริกแบบที่มันเป็นสำเร็จขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะนี่ให้ชาวบ้านเขาคั่วเลย
ให้เขาทำให้เหรอ
ใช่ครับ
มันมันเขาสะดุ้งน้ำมันมาด้วย
ใช่
เขาสะดุ้งน้ำมันแล้วมันจะ
รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
คือพริกป่นเวลาสะดุ้งน้ำมันดึงความร้อนเนี่ยมันจะดึงศักยภาพของพริกออกมาได้เยอะ กลิ่นมันจะขึ้น
เชฟกระทะเหล็กเนี่ยดึงศักยภาพด้วยดึงทุกอย่างนะยกเว้นรสชาติเป็ด
เดี๋ยวน่ากินว่ะ
ของพี่เปียวทำไม่จัดนะ
ขอชิมของพี่เปียวด้วยได้ปะ
เปรี้ยวเลยแหละ
อร่อยให้พี่เปียวทำให้ทุกคนคน
อะไรเนี่ย
ไม่หมายถึงให้ใส่ไง
ผมรู้กินเผ็ดเหมือนกันนะสี
เอามาชิมเร็ว
กินรสชาติมือตัวเอง
นี่นี่ของ
เฮ้ยพี่ก๊อฟชิมของพี่เปียวพี่ก๊อฟ
เฮ้ย
เอาบี้ชิม
พี่แบบร้านอาหารอ่ะ
เออเหมือนร้านอาหารกลาง
กลาง
อืมเปรี้ยว ผมไม่ค่อยกินเปรี้ยวไง
พี่พี่ปรุงให้ผมจานนึงช่องเลวานดอฟสกี้ครับ
ๆ
โอ่งเอาไม่เผ็ดนะโอ่งใส่ผงชูรสได้นะพี่พี่ หรือว่าเอาปรุงรสพี่พี่เลย
พี่บี้เผ็ด
พี่พี่ อันนี้ไปวิ่งที่ไหนมาครับเนี่ย
ขออารมณ์เชฟบี้พี่
ว้ามาแล้วผมไม่ค่อยกินเปรี้ยวครับผมลองกินมือผม
ใช้มือแค่เน็ตด้วย
ไม่เข้าเลยพี่
ลงเตาล้วนเลยอ๋อพี่พี่ไม่ค่อยกินเปรี้ยว
ใส่เอาฟิล
ทำไมมันลงเตาวะพี่
เด็ดว่ะ
เฮ้ย อ่ะผมได้กินเมื่อไหร่ เอากูคืนแล้วก็เติมพริกเลย
ชิมจนอิ่ม
อันนี้ชิมเอารสชาติหรือว่าพี่หิวไม่อิ่มหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเอา
ปรุงเอาปรุงเอา
จะหมดแล้วเป็ด
โอ้ย
เฮ้ยมาอร่อย
กูก็ยืนรอกินเนี่ยชิมอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย
ชิมแล้วเว้ย
ชิมเลยนะ
ชิมแล้วเว้ย
อันนี้เป็นของพี่บี้ทำให้ผมชิมนะ
เป็นไง
นี่เป็นไง
เนี่ยผม ผมไม่ได้สายเปรี้ยวไม่ได้สายเปรี้ยว
พอมันไม่เปรี้ยวมันก็อร่อยเหมือนกัน
แบ่งเขาด้วย
พี่บี้อยากกิน
หรือว่าที่กูทำให้เขามันไม่อร่อย
พี่บี้กินจริงจังมาก
อิ่มเลยวันนี้
ขอบคุณนะครับพี่บี้ครับ
โอ้ยยินดีมากครับผม
เดี๋ยวว่างๆผมมาทำของที่ผมมั่นใจมากๆว่าผมทำอร่อยคือเกี๊ยวน้ำปลาเดือน
อยากกินเลยจริงมาได้บ่อยๆนะครับอยากลองเมนูอะไรมาลองที่ได้หมด
นี่ที่พี่บี้
ดูพี่ทำป่ะ
อ่ะนี่นี่นี่
หมดแล้วอ่ะ
ชิมของพี่
อันนี้
ชิมของพี่
พี่ไม่เหลือแค่นี้อ่ะ
เอามันอร่อยไง
หนังเป็ดหนังเป็ด
เฮ้ยอร่อยพี่ มีข้าวเหนียวปะ
มีนี่ไง
พี่น้องมีแบบไม่เผ็ดให้ผมมั้ยไม่อร่อย
ในระหว่างที่ทุกคนชิมเราก็แอบทำของเรากินเอง
อันนี้คือจานสองแล้วนะเชฟก๊อฟ
ข้าวเที่ยงไม่ต้องกินละ
เออนี่นี่ก็เดี๋ยวไปอันนี้ของใครของเชฟก๊อฟเหรอ
ครับผม
ใช่
ได้
ได้สองได้เลย
โรยโรยโรยเป็นการทำแบบไม่ปรุงไม่ชิม
ถ้าเราอยากให้มันร้อนเราเราเปิดแก๊สได้นะ คือปรุงปรุงไม่ยากมาแค่ใส่น้ำปลาข้าวคั่วพริกป่นผงชูรสแล้วก็ผักว่าเปรี้ยวก็ใส่มะนาวอะไร
มาใส่ทรายแมวด้วยเหรอพี่
ไม่ใช่ คือเคล็ดลับความอร่อย
เสร็จแล้วว่ะเรียบร้อย
ตักเท่าไหร่ก็นี่ไงก็ตัก
เปรี้ยว
ก็ใส่น้ำไปนิดนึงน้ำปลาใส่ไปสักสองช้อนก่อนก็ได้ เออเดี๋ยวเค็มแก้ยากแล้วก็พริกป่นข้าวคั่วหอมเออมะนาว
เฮ้ยเกะกะก็ทำอยู่
เขาเจ้าของ
ไม่ไม่ไม่เอาเลยเอาเลยทุกคนเลยพี่ได้มากเลยเราแค่เตรียมไว้ให้คนปรุงเอง
อ๋อคือทุกคนก็จะอร่อยหมดเพราะว่ากินรสชาติตัวเอง
ใช่ฝีมือใครไหม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
กินเป็นยังไง
ขาดน้ำปลา
เฮ้ยของใบอันสีน่ากินเลย
จริงมีน้ำด้วย
มาเร็ว
พี่ผมชิมของพี่อันก่อนไหมอร่อยปะ
เอาพี่อองอ่ะอ่ะของพี่องกินมันที่ร้านทำเลยเป็นไง
จริง
น้ำไงน้ำน้ำนองน้ำนอง
พี่อันทำอาหารอร่อยนะ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนเออมันเหมือนร้านทำอ่ะแต่ว่ามันมันอ่อนเผ็ดว่ะสำหรับ
ใช่เพราะผมไม่กินเผ็ดใส่ไปนิดเดียว
เนี่ยเด็กผู้บานนี่หว่า
ไม่กินเผ็ดเหมือนกัน
ไม่กินเป็ดเหรอ
ไม่กินเผ็ดอร่อยอร่อย
จะจะลงปะไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดกับไม่กินเผ็ด
อุ้ยชิมอ่ะข้าวเหนียวจิ้มอืมอร่อยอร่อย
อร่อยแม่เปิดน้ำตำนะ
เอา
ไปโชว์โชว์
พี่ลองทำมัน
ไม่แล้วมันต้องใส่อะไรบ้างพี่
อ่าพริกพริกป่นผงชูรสน้ำปลาข้าวคั่วพริกเผ็ดมากนะพริกเผ็ดมากนะ
ใช่เหรอถ้าใส่เยอะก็ยิ่งเผ็ด
ใช่
ไม่น่ารอดแล้วดูสภาพ
นิดเดียว
ข้าวคั่วข้าวคั่วสักนิดนึงข้าวคั่วนี่เอานี่ตักได้เลยมันต่างเลยกูทำฮะ
เอาไหวปะเนี่ยเอา
ใส่ได้อีกนะข้าวคั่วใส่ได้อีกคลุกๆแล้วก็บีบมะนาวแล้วก็ใส่ผักจบเลย
เร็วเร็วป้าจ่อยดูอยู่
แม่ดูนะ
เฮ้ย
น้ำลายลงไป
ไม่
ข้าวเหนียวลงไป
นี่ข้าวเหนียวลงไปในน้ำปลา
ใหม่เลยเอาใหม่เลย
ข้าวเหนียวจากไหนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่เป็นไรมีน้ำปลาใหม่
มะนาว
มะนาวบีบไปเลยเหรอพี่
บีบเลยคลุกคลุกแล้วก็โรยผัก
อุ้ยแค่นี้เราก็ได้ลาบเป็ดแล้ว
เออ
เออ
พี่โอ่งพี่ท็อปเป็นคนอำนาจเจริญนะพี่ท็อป
จริงเหรอ
ถ้าพี่อะไรนะ
อำนาจเจริญ
ใช่ครับ
นี่
มันแปลกๆวะพี่ทำไมไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลย
ไหน
ทำไมมันไม่
โอ่งหนีอ่ะ
อันนี้น้อย
ที่ทำมาอันนี้แม่อร่อยสุด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทำไมวะจังวะใส่มะนาวแล้วยัง
มะนาวแต่ยัง
เหมือนเป็ดกวนแห้งอ่ะ
ไม่อร่อยเลยเฮ้ยดูหน้าแต่ละคนดิแม่
เนี่ยทุกคนผิดหวังเราชิมฝีมือสาวๆบ้างอ่ะ
ใส่เป็ดก่อนเลยอันดับแรก
อุ้ย
ตัวแม่เอาเอาแบบตัวแม่หน่อยค่ะ
กินได้กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
เฮ้ยอาจารย์สวัสดีครับ
ไม่อร่อยเดี๋ยวก็เป็ดไปล้างน้ำเดี๋ยวมาทำใหม่
อธิบายหน่อยค่ะจะไปใส่อะไรคะ
รสอะไรก็ต้องใส่
เขาบอกว่าสาวๆเนี่ยชอบกินรสจัด โอ้โหผมไปชิมนะจานนี้
มาก
เผ็ดนำแล้วก็เผ็ดตามเลย
ใส่เยอะอร่อย
คำเตือนกินเสร็จซื้อวิกเลย
เมื่อกี้ไอ้ท็อปใส่ไปหนึ่งช้อนจืด
สองสาม
สี่
จำสูตรไม่ได้แล้ว
ไปใส่แมวหนึ่งซ้อน
มะนาวอย่าลืมไม่หวยไป
อ่าห้าอ่าห้า อ่าห้า ฝากไว้เลยค่ะหนูโดนทุกงวดเลย
อันนี้ใส่มะนาวยังอ่ะห้า
ยังยัง
โอ้ยังไม่ใส่มะนาว
นะ
จะรู้ว่าเติมอะไรก่อนเหรอคะอ๋อขาดเปรี้ยว
เจ็ดซี่
อ่ะอีสุด
มา
ชิมก่อนชิมแบบพี่บี้
นะคะ เฮ้ยหนูว่าอร่อย
อ้าวหน้าตาออกไปทางนะนี่ขี้เมา
ขี้เมา
อันเนี้ยอาหารแก้มเหล้า
ถ้าเกิดแก้มเหล้าเนี่ยต้องเป็นคนเมามากินและเกมเนี่ยทำให้ดู
เฮ้ยอร่อย
อร่อยไหมคะเห็นไหม
อร่อยของมึงเยอะไอ้ท็อป อร่อย
อร่อยปะคนละชั้นเลย
อร่อยไหม
อร่อยเยอะ
ของที่มึงปรุงคือเหี้ยสุด
พี่ออมมา
พี่ออมมา
พี่ออมมาเลยพี่ออม
รสชาติห่วยสุดตอนนี้พี่ท็อป
จริงเหรอ
แต่ไอ้ท็อป ranking ต่ำสุดตอนนี้
ถ้าพี่อร่อยกับพี่ท็อปก็โอเคละ
พอพอ
เหลือเฟือ
พี่อิ่มแล้วเนี่ย
พี่เผ็ดมากนะพี่ออม
อ้าวจบแล้วไม่เป็นไรค่ะ
น้ำตามันจะไหลเพราะพริกไม่ใช่เพราะอกหักนะ
เฮ้ย
เนื้อมันเผ็ด
แล้วกูเศร้าเลยนะ
กินแม่ง
เฮ้ย
พี่เปียวก็ทำ
บีบมะนาวยัง
พี่เปียวก็กินเก่งนะวันนี้
หน้าที่นึกนี่คือนึกถึงรสชาติหรือว่านึกถึงคนเก่า เสื้อผ้าลาดเป็ดเต็มหัวกูเลย
ไม่ทำแม่มแล้วอีก
แดกไม่ไป
อ่ะค่ะ
ได้พี่โอ่งเปิด
แย่แล้ว
พี่โอ่งเปิดเลยพี่
เยอะๆด้วย ทำเยอะทำเยอะอร่อยเยอะ
ได้ปะเนี่ย เฮ้ย
งงเหรอ ลงไปตรงมานี่
ออกไปทางอร่อยแก้ม
อะไรวะพี่จริงเปล่า
หัวร่วงอยู่แล้ว
นี่ไม่โดนเลยว่ะ
ชิมของ
เฮ้ย
เฮ้ย
อร่อย อร่อย แต่เผ็ดมากเลยอ่ะ
เอาละแล้ว
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรก็ได้
อ่า
เอาละครับ one day ไม่ใช่ดิครับ เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่หยกว่าเป็นเลวานดอฟสกี้ vlog นะครับ วันนี้ลาบเป็ดนะครับ ทุกคนอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอยู่แล้วเพราะทุกคนมันปรุงกันเองครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ใครชอบหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
กี่วิวกี่วิวกลับมาใหม่
เดี๋ยวสองแสนวิวเดี๋ยวกลับมา the ska มา
ทำอะไร
เดี๋ยวมาทำเกี๊ยวน้ำเพราะว่าโฆษณาว่าทำเกี๊ยวน้ำอร่อย ถ้าสองแสนวิวจะกลับมาทำเกี๊ยวน้ำให้ the ska กินอีกครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ จะไปเก็บของแล้ว
สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับผม
พูดเหมือนกันเลย
แท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้อง แท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องนะครับแชร์กันไปนะครับผมใครชอบลาบเป็ดใครไม่ชอบก็แชร์กันไปได้สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ